ทศกาลกินเจใกล้เข้ามาแล้ววันนี้มิสกุ๊กนำเมนูแกงส้มใต้มาฝากค่ะเป็นสูตรเจทำตามกันได้เลย เตรียมหม้อใส่น้ำตั้งไฟให้น้ำเดือดค่ะทุกคนแล้วเรานี้เลยเครื่องแกงส้มของเรานะ ใส่ลงไปเลย2ช้อนเพื่อความเจ้มจน แล้วน้องเดือดแป๊บนึงเราก็มาเตรียมผักกันนะคะเราจะเป็นผักบุ้งค่ะ หรือจะเป็นผักอะไรก็เข้ากับแกงส้มได้หมดเลยนะเอาจริงๆแล้วอะนี่เราก็ขยุ่มลงไปเลยค่ะ1กำมือแล้วก็อยากได้ความเปรี้ยวเพิ่มนะคะ เราก็ใส่ผักกาดดองเข้าไปค่ะแทนมะนาว แทนพวกน้ำมะขามอะไรอย่างงี้เนาะนี่เลยเราก็มาต่อที่ข้าวค่ะ เราก็จะกินแกงส้มกับข้าวเปล่าข้าวสวยนะคะ อุ่นสักเล็กน้อยเนาะเป็นข้าวเย็นนั่นเองเปิดตัววัตถุดิบหลักที่เรานำมาใช้ในวันนี้ค่ะ ทุกคนก็คือน้องเต้าหู้คินุจากโอไฮโอน้องหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ หรือว่าชิ้นจะใหญ่หน่อยก็ได้ทุกคนแล้วเราก็ใส่ลงไปบนแกงส้มแบบนี้เลยง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ตั้งน้องทิ้งไว้ให้เดือดอีกหนึ่งรอบค่ะเราก็สุกพอดีค่ะ ทุกคนเป็นไงน่ากินไหมคะเพื่อนๆคนไหนอยากลองทำเมนูนี้เต้าหู้คินุสามารถหาซื้อได้ตาม